สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะด้านหลังนี้นะคะเป็นพิธีบวงสรวงพระอนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ค่ะซึ่งอยู่ด้านหน้าของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะซึ่งจัดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้โดยมีหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีนะคะได้เป็นองค์ประธานในพิธีเปิดค่ะ
เมื่อช่วงเช้าวันที่ 20 มิถุนายน 2555 ที่ผ่านมา หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี องค์ประธานมูลนิธิโครงการหลวง พระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ทรงพระกรุณาเสด็จเป็นประธานในพิธีบวงสรวง พระอนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ซึ่งจัดสร้างจากเงินบริจาคของขบวนการสหกรณ์ทั่วประเทศ ซึ่งมีพิธีเปิดพระอนุสาวรีย์อย่างเป็นทางการในวันที่ 21 มิถุนายน 2555 โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและแสดงความกตัญญูต่อผู้บุกเบิกสหกรณ์ไทย เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป ณ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่
นี้เรียนเชิญอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านใกล้เคียงนะครับที่
ขอประทานอนุญาตสัมภาษณ์นะคะอยากจะสอบถามฝ่าพระบาทว่าท่านพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ค่ะมีบทบาทในการพัฒนาสหกรณ์ไทยอย่างไรคะ
ท่านตั้งขึ้นมาฮะ นอกจากตั้งขึ้นมาแล้วท่านก็ยังติดตามผลงานฮะ ผมจำได้เคยเห็นในหนังสือที่ท่านเขียนจดหมายที่เขียนถึงแม่นะบอก ท่านประทับเรือคนูนะฮะซึ่งรู้สึกเป็นท่านสั่งมาจากเมืองนอก ไปตรวจงานที่ลพบุรีลพบุรีนี่ถนนไม่มีมีเป็นคลอง แม่น้ำมาแม่น้ำลพบุรีแต่เป็นไม่ใหญ่มากแล้วท่านก็ประทับ เรือคนูไป แล้วก็ท่านไป ซื้ออะไรที่อยู่ในน้ำ กระจับ ท่านไปเจอกระจับเข้าท่านก็ซื้อมาแล้วส่งไปให้ ไปกรุงเทพ <laughs> ไปให้แม่
ค่ะ
คือเนี่ยฮะอย่างว่าเนี่ยคือท่านตั้งขึ้นมาก่อนตั้งเนี่ยนะ ท่านไปเล่าเรียนท่านไปประเทศอินเดียไปดูงานอะไรแต่อะไรแล้วท่านกลับมาตั้ง แล้วเสร็จแล้วท่านก็ไม่ได้ปล่อยไว้เฉยได้ก็ติดตามไปตามบ้านนอกไปเมืองนั้นเมืองนี้ ตลอดเวลา
ในโอกาสที่ฝ่าพระบาทมาที่แม่โจ้บ่อยครั้งนะคะ หลายๆ ครั้งด้วยกันมีสิ่งใดอยากจะฝากให้กับมหาวิทยาลัยในเรื่องของการทำประโยชน์ให้กับสังคมไหมคะ
แม่โจ้เหรอก็แม่โจ้เนี่ย ผลิตคนที่ รู้เรื่องเกษตรนะที่ผมรู้เรื่องเกี่ยวกับเกษตรมากกว่าเรื่องอื่นนะ คือ ไปทำงานถวายพระเจ้าอยู่หัวตั้งแยะนะแม่โจ้เนี่ย
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรายังอยู่ภายในพิธีเปิดพระอนุสาวรีย์นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านหม่อมราชวงศ์ดัชราพิมลตุงคนาคหรือท่านหญิงนาวนะคะ ซึ่งเป็นผู้ตรวจความเรียบร้อยของพระอนุสาวรีย์ด้วย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของความเป็นมาค่ะที่ชาวไทยได้ยกย่องพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เป็นพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย ตรงนี้ท่านหญิงนาวมีข้อคิดเห็นอย่างไรคะ
อ๋อ ก็เห็นว่าการสหกรณ์เนี่ย มีประโยชน์มาก ตอนหลังๆมาเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยทุกคนตื่นตัวกับ ขบวนการสหกรณ์ใช่ไหมคะ ตื่นตัวเพราะว่าเห็นว่าการสหกรณ์เนี่ยมีประโยชน์ เราช่วยกันทำขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันใช้มีคล้ายๆเหมือนกับว่ามีความยุติธรรม แล้วก็ทุกคนก็เห็นประโยชน์ ความ การสหกรณ์ของเมืองไทยก็เลยก้าวหน้าขึ้น เราในฐานะที่เป็นหลานแล้วก็เป็นคนที่ อะไรนะคะเป็นสมาชิกสหกรณ์เหมือนกันก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมาก ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับศาสตราจารย์ดร.ระพีสาคริกค่ะ บิดาแห่งกล้วยไม้ไทย นอกจากนี้ท่านยังเป็นศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่นที่ 7 และเป็นปราชญ์เกษตรแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับพวกเราด้วยที่สำคัญคือ ท่านเคยได้เฝ้าพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ท่านดร.ระพีคะ เมื่อครั้นที่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่นะคะ ท่านพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
ท่านมีผลงานทางด้าน การประพันธ์การ เขียนอะไรต่างๆเนี่ยนะ คือเป็นที่รู้จัก กับประชาชนทั่วไปเนี่ย ได้รับการยกย่อง จากทุกแง่ทุกมุมโดยเฉพาะทางการศึกษา นะ
เห็นท่านดร.ระพีบอกว่าท่านทรง มีความเรียบง่ายมาก
ใช่ใช่ คือ เป็น เจ้านายที่ active นะมีงานอะไรที่ไหนเนี่ยจะเสด็จตลอด แล้วก็ พระนามของท่านเนี่ย ในการประพันธ์ในการเขียน หรือว่า ในด้านการศึกษา นะ คนกล่าวขวัญถึงเยอะ นะ
ในฐานะที่ ท่านศาสตราจารย์ดร.ระพีอยู่ในแวดวงของการเกษตร แล้วอยู่กับประชาชนในระดับรากหญ้าเยอะมากนะคะ ท่านคิดว่าสหกรณ์จะสามารถสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับเกษตรกรไทยอย่างไรคะ
เรื่องนี้เนี่ยอย่าว่าแต่เจ้านายพระองค์นี้เลยในหลวงเองในหลวงพระองค์เนี่ย ท่านก็ ทรง สนพระราชฤทัยเรื่องสหกรณ์ นะหลายสิ่งหลายอย่างในอดีตเนี่ย นะท่านได้ทรงทำเอาไว้ นะเรื่องสหกรณ์กับชาวบ้าน นะเพราะว่า คนเราเนี่ยถ้าไม่ร่วมมือกันเนี่ย มันอยู่ไม่ได้บ้านเมืองจะอยู่ไม่ได้ นะต้องรวมตัวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้สำคัญ นะ
สหกรณ์นะฮะสหะแปลว่าร่วมกันกรแปลว่ากระทำ ผมว่าหลักของสหกรณ์เนี่ยเป็นจุดสุดยอดนะครับในการที่จะให้ ไม่ว่าวิชาชีพใดๆนะฮะถ้าหากเรามารวมกันเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ทำงานร่วมกันโดยมีจิตสำนึกในการทำงานเพื่อส่วนรวมนะฮะแต่ละ สิทธิ์แต่ละเสียงทำงานร่วมกันนะเพื่อส่วนรวมอย่าไปเพื่อส่วนตัวถ้าเพื่อส่วนตัวก็จะไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นพระองค์ได้นำเรื่องสหกรณ์เนี่ย มาดำเนินการประยุกต์ในหลายๆส่วนของประเทศไทยเลยนะไม่ว่าในส่วนของเกษตรกรไม่ว่าในส่วนของประชาชนหลากหลายอาชีพ เพราะฉะนั้นหลักของสหกรณ์เป็นหลักที่ดีนะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อเข้าใจในหลักเนี่ย สิ่งในสหกรณ์นั้นต้องอาศัยสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของธรรมาภิบาลนะเรื่องคุณธรรมในการดำเนินการนะความซื่อสัตย์สุจริตอะไรต่างๆสหกรณ์ถึงจะสำเร็จตามวัตถุประสงค์ นะครับเพราะฉะนั้นสหกรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประชาชนภาคประชาชนนะการดำเนินการอะไรก็แล้วแต่สหะแปลว่าร่วมกันกรแปลว่ากระทำกระทำร่วมกันด้วยความสามัคคีด้วยหลักธรรมาภิบาลในส่วนของมหาวิทยาลัยอย่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็เป็นบริบททางด้านการศึกษา เราก็เอาหลักสูตรนะวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องของด้านสหกรณ์เนี่ย มาดำเนินการด้านการเรียนการสอนเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนขึ้นในมหาวิทยาลัย
ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนค่ะอาจารย์ของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้เราจะสามารถผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสหกรณ์ออกไปพัฒนาประเทศได้อย่างไรคะ
ครับความจริงแล้วเนี่ยทางคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราได้ผลิตบัณฑิตทางด้านสหกรณ์เนี่ยตั้งแต่ปี 2523 แล้วนะครับคณะเป็นระดับปริญญาตรีนะครับพอปี 2528 นี่เราก็ผลิตในระดับปริญญาโท นะครับณวันนี้เนี่ย255เนี่ยเราสามารถผลิตเป็นรุ่นแรกกำลังดำเนินการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับปริญญาเอกแล้วครับแล้วตอนนี้เราก็จัดหลักสูตรเพื่อให้คนเหล่านี้หรือบัณฑิตเหล่านี้เนี่ยออกไปพัฒนาให้มีความรู้นะครับให้มีศักยภาพโดยเฉพาะแล้วเนี่ยมีคุณธรรมสหกรณ์ออกไปพัฒนาสหกรณ์ทั่วประเทศเลยครับเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะด้านหลังนี้นะคะเป็นบรรยากาศของหอจดหมายเหตุสหกรณ์ค่ะซึ่งได้สร้างขึ้นในคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะท่านคณบดีคะอยากให้ท่านคณบดีได้เล่าถึงความเป็นมาของการสร้างหอจดหมายเหตุสหกรณ์ที่คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เราคงทราบนะครับว่า พระบิดาของสหกรณ์เนี่ยก็คือพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนี่ยท่านทรงมีพระคุณต่อขบวนการสหกรณ์ก็คือตั้งแต่เป็นผู้ได้ริเริ่มนะครับจัดตั้ง สหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้สร้างพระอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านแล้วนี่นะครับเราก็ได้สร้างหอจดหมายเหตุสหกรณ์ควบคู่ไปด้วยนะครับเพื่อให้ ผู้ได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือ เหล่าสหกรณ์ชาวสหกรณ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับได้มาศึกษาประวัติของพระองค์ท่านนะนับแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับหรือเป็นนักสหกรณ์ นะครับในบ้านในเมืองของเราเนี่ยผู้ที่บุกเบิกขบวนการสหกรณ์อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการสร้างหอจดหมายเหตุได้รำลึกถึงท่านขณะเดียวกันเราก็พัฒนาเรื่องของข้อมูลข่าวสารทางอิเล็กทรอนิกส์ไปด้วยนะครับเพื่อให้นอกจากจะค้นคว้า นะครับประวัติความเป็นมาขบวนการสหกรณ์ในอดีตแล้วเนี่ยนะครับในปัจจุบันเราก็สามารถที่จะค้นคว้าข้อมูลเรามีข้อมูลที่เชื่อมโยงเครือข่ายกับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เราเรียกว่า Cat Hub นะซึ่งกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มาตั้งที่นี่นะเพราะฉะนั้นจะเป็นนักศึกษาก็ดีนะครับหรือเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยเมื่อเข้ามาที่นี่เนี่ยสามารถจะค้นคว้าองค์ความรู้ด้านสหกรณ์ได้อย่างเต็มที่เลยครับ
งั้นแสดงว่าหอจดหมายเหตุสหกรณ์แห่งนี้จะเปิดให้ประชาชนสามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้ ถ้าเกิดมีผู้สนใจอยากจะมาดูงานในหอจดหมายเหตุสหกรณ์นี้ต้องทำยังไงบ้างคะท่าน
สามารถติดต่อมาที่คณะได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคณะเป็นหมู่คณะเราก็จะเปิดให้เป็นพิเศษแล้วอาจจะมีผู้อธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรบ้างนะแต่ไม่เดียวก็สามารถมาติดต่อทางคณะได้ครับยินดีครับ
สำหรับวันนี้ขอกราบขอบคุณท่านคณบดีเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ